สวัสดีครับผมพายเมชชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน ที่บางแคนะครับผม มากดเสาเข็มเหมือนเช่นเคยครับ อันนี้ก็เป็นเข็มกลม 600มิลลิเมตร2ท่อนเชื่อมยาว 25 เมตรนะครับผม ก่อสร้างคอนโดมิเนียม 10 ชั้นนะครับ เนี่ยครับผม เมื่อเช้า เสาเข็มก็มา 4 เที่ยวนะครับมาสต็อกไว้ 4 เที่ยวก็12 ต้นนะครับ เนี่ยครับผม กด ไม่จมนะครับ โผล่อยู่เมตรกว่าๆนะครับผม นี่กำลังตัดอยู่นะครับ หน้างาน นั้น ล้อมริบบิ้นไว้นั่นเป็นเข็ม tower crane ครับผมเขากำลังเทลีนแล้วก็ตัดเข็มกันอยู่นะครับ มันเป็น dowel นะครับผมตัดยากหน่อยครับ4 ต้นนะครับผมทั้งวันเหมือนกัน ของผมก็ต้นนี้5ครับต้นนี้ นี่ครับเสร็จแล้วก็ เดินมาเอา2หมุดนี่ครับ ก็เป็น7ต้นครับเมื่อวานนี้ก็7นะครับผม ก็ โอเคอยู่นะครับผม7ต้น ก็เป็นที่พอใจนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบมีครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม เสาเข็มก็มีทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมกลมไอนะครับ ไซส์มาตรฐานสากลในประเทศเลยครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสังเกตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม